เช็ดมันค่ะ ยิงแล้วไม่ติดมัน สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำอิงนะคะ จะมายิงปืนลูกซอง Deya MK12 ลำกล้อง 9.5 นิ้วนะคะ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่น้ำอิงลงไปว่าน้ำอิงได้ปืน MK ตัวนี้มาใหม่ พอได้มาปุ๊บก็รีบเอามายิงเลย เสร็จแล้วมันติดยิงไปติดไปยิงไปติดไปรู้สึกเสียอารมณ์มากๆนะคะ แล้วน้ำอิงก็บอกแล้วว่าน้ำอิงจะไปหากระสุนยี่ห้อใหม่มาใช้นะคะ ก็เลยมาเป็นคลิปนี้นะคะ วันนี้น้ำอิงจึงจะมารีวิวนะคะ ว่า ปืนเนี่ยมันไม่ดีจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็นที่แม็กนะคะ หรือว่ามันเป็นที่กระสุนคลิปนี้น้ำอิงจะมาทดสอบให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ คือคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่ายิงไปติดไปน้ำอิงใช้กระสุนยี่ห้อนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้สีแดงๆอย่างเงี้ย รู้สึกเสียอารมณ์มากๆเลยนะคะ แล้วน้ำอิงก็ไปเสาะหากระสุนยี่ห้อใหม่มา มันชื่อว่ายี่ห้อ Leo นะคะ ยี่ห้อนี้มันมีอยู่3แบบ น้ำอิงเอามาทั้ง3แบบเลย แบบแรกนะคะ ชื่อว่า Buckshot นะคะ แบบ Buckshot นะคะ ความเร็วมันอยู่ที่ 1,345 ฟุตต่อวินาทีนะคะ ส่วนแบบที่2แบบ Low Recoil นะคะ มันเป็น Buckshot เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็น Low Recoil นะคะ ความเร็วอยู่ที่ 1,200 ฟุตต่อวินาทีนะคะ ส่วนกล่องสีน้ำเงินตัวนี้มันคือรุ่น Game Load 32 นะคะ ก็คือ 1 อันเนี้ย มันจะมีลูกข้างในอยู่ 32 เม็ดนะคะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างแบบแรกแบบ Buckshot แบบแรกดู ฐานมันจะสูงหน่อยนะคะ แบบที่2แบบ low recoil Buckshot เหมือนกันฐานมันจะเตี้ยนะคะ ไอตัวเนี้ย recoil มันจะน้อย มันทำให้ยิงแล้วนิ่มนะคะ ส่วนอันเนี้ย recoil จะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการยิงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองลูกนะคะ ของ Leo นะคะ Buckshot ปืน Deya MK12 ลำกล้อง 9.5 นิ้ว เดี๋ยวเราจะมาลองลูก Leo นะคะ 4 นัดด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ไม่ติดนะคะ 4 นัดรวด ด้วยความที่เป็นน้ำอิงนะคะ อยากทดสอบ เราจะมาลองเทียบกับลูกไทอาร์มดูนะคะ เพราะว่า คราวที่แล้วยิงแล้วมัน ยิงทีชักทีติดที มา 4 นัดเหมือนกันนะคะทุกคน อ้าว อะไรวะ ไม่ทันไรก็ติดละ เช็ด โอเค ติดไป2นัดนะคะ ลองอีกไหม อยากรู้อ่ะ เดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองอีก4นัดนะคะ อยากได้ความชัวร์ โอเค มา อ้าว ติดอีกแล้ว โอ้ ไปยิงกับโจรที่ตายแล้ว อ้าว อะไรวะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยนะคะ มันทำไมชอบติด2นัดแรกอะมันเป็นที่แม็กเหรอ ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าลูกลีโออ่ะ น้ำอิงก็ใช้แม็กเดียวกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้ำอิงจะขอลองเปลี่ยนแม็กยาวดูนะคะ คือ มันยังค้างคาใจ มา 4 นัดเนาะ โอเค โอเคค่ะ น้ำอิงจะลองใช้แม็กยาวดูนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นที่แม็กก็ได้นะ โอเค พร้อม โอ้ย เสียลมเว้ย โอ้ แม็กยาวก็แล้ว แม็กสั้นก็แล้ว ขอลองลูกลีโอ เดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองดู ลีโอนะคะ Magshot 9นะคะ Low Recoil นะคะ รุ่นนี้ ใส่กับแม็กยาว นะคะ 4 นัดนะคะ มา ลีโอ เช็ด โอ้ย รู้สึกว่ามันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะยิงแล้วไม่เสียอารมณ์ สรุปแล้วเป็นที่ลูกนะคะทุกคน ปืนเขาดี แม็กเขาดีนะคะ สรุปเป็นที่ลูกนะ โอเค โล่งโล่ง อิงจะมาลองลูก โหลด 32 เม็ดนะคะ 1 นัดมี 32 เม็ด มา เอา 4 นัดเหมือนเดิมเนาะ สีสวยอะ่ะ มา ลีโอ 32 เม็ด มันค่ะ ยิงแล้วไม่ติดมัน เรายิงไปแล้วมันไม่ติด ต่อไปน้ำอิงจะมาลองยิงดูกลุ่มให้ดูนะคะ ในระยะ 15 เมตร อันนี้เป็นลูก Buckshot ลูก 9 นะคะ 9 เมตรนะคะ วันนี้นะคะน้ำอิงก็ใช้ Dot Vector Optic เหมือนเดิมนะคะ รุ่นเดิมนะคะ 15 เมตรนะ อ่ะ ปืนเคลียร์นะคะ จะลองนับดูนะคะ มันได้ครบ9ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ไหน อันนี้เหรอ 9 ครบ 9 นะคะ เต็มแผ่นนะคะ ไม่หลุดนะคะ น้ำอิงอาจจะเล็งต่ำไปนิดนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวลองไปลองลูก 32 เม็ดนะคะ ลูกสีน้ำเงินน่ะ และนี่ก็คือลูก Leo 32 เม็ดนะคะ ในระยะ 15 เมตรเท่ากัน เราจะมาดูกลุ่มกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปืนเคลียร์ค่ะ อันนี้เป็นลูก 32 เม็ดนะคะ เราจะนับไหวไหม กลุ่มมันก็จะประมาณนี้นะคะ กระจายนะคะ ก็จะเน้นหนักๆหน่อยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ขนาดปืนลำกล้องแค่ 9.5 นิ้วนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นปืนลำกล้องยาวกว่านี้ มันจะขนาดไหน น้ำอิงยิง 15 เมตร ก็ยังยิงได้ดีขนาดนี้นะคะ แนะนำนะคะสำหรับถ้าใครจะใช้ปืนลูกซอง ปืนกึ่งออโต้อะลำกล้อง 9.5 นิ้วแบบนี้มันต้องใช้กระสุนที่มันชัวร์ๆนะคะ แนะนำให้ใช้ลูกกระสุนหากระสุนที่มันดีๆ ยิงไปเลย ลองไปหาดูกันนะคะ อย่าลืมติดตามน้ำอิงเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ